สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกเช่นเคยนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้แบมจะพามาชมเป็น ดีแม็กซ์ นะคะ สามจุดศูนย์ เอส ตอนเดียว โฟร์ wheel คันนี้นะคะ เกียร์แมนนวล เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย คันนี้สีขาวแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆ กระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่ ล้อใส่เป็นแม็กไว้ให้นะคะ ลูกค้ายางออโตเรน เป็นยางใช้สำหรับออฟโรดลุยๆ สายลุยนะคะ มีแต่งกับบันไดนะคะ บันไดข้างตรงนี้มาแล้ว เรียบร้อย สวยๆเลยนะคะ กระจกเดิมๆ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะคะ สี่คูณสี่ ดิฟล็อกนะคะคันนี้ นี่กันชนท้ายสวยๆเลยนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็ใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้าง คันนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นตัว หก เกียร์นะคะ แอร์ปรับอนาล็อก วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ ภายในเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แบมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากท่านผู้ชมติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ